ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาประกอบเครื่องอบผ้า Electrolux รุ่น EDV หกห้าห้าสอง นะครับ หกจุดห้า กิโล ก็เครื่องนี้ก็อาการ ตอนนั้นที่มาลูกค้าก็บอกว่า ลูกปืนมันแตก แล้วก็ถือโอกาสให้ล้างเครื่องด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ มาดูวิธีการประกอบไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ลูกปืนมาแล้วนะครับ แต่ ยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยว ก็ประกอบทีละชิ้นส่วนแล้วก็ ค่อยมาใส่กันทีหลังนะครับ ครับอันดับแรกเราก็จะ ประกอบชุดสายไฟนะครับชุดสายไฟของเขามันจะมีสวิตช์ประตู ที่มาเป็นชุดอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่สวิตช์ประตูไปก่อน ก็ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ดูสายไฟ ให้มันตรงร่องแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป มันจะมีเขี้ยวของเขานะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ให้เขี้ยวเขามันลงล็อกนะครับ นี้ แล้วก็ไล่เก็บสายไฟไปตาม ที่เขาทำไว้ให้นะครับ อันนี้ก็อยู่ด้านบนนะครับ เป็นสายไฟในชุด control นะครับ นี่ก็ใส่ลงมาอย่างนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไป ก็ไล่มาตามแนวที่เขามีให้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับต่อไปเราก็จะเอาชุด blower นะครับ ที่มันมีมอเตอร์ด้วยครับ ก็มาใส่ในตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ให้ตรงหัวน็อตเขานะครับ แล้วก็เอาตัว ยึดกับมอเตอร์อีกตัวมาใส่นะครับ ก็จะมีบูทด้วยนะครับ ก็ใส่บูทเข้าไป ตะแคงตะแคงหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็ ให้ตัวยึดของเขาให้ตรงกับหัวน็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาน็อตเบอร์เจ็ด ของเขานะครับ มาขันใส่เข้าไป ตรงนี้จะมีอยู่ห้าตัวนะครับ ครับเมื่อประกอบในชุด blower เสร็จแล้วนะครับ ก็นำ capa มาใส่ ในรูนี้นะครับ ช่องเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็น น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ก็ขันแค่ตึงๆมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาลูกล้อสายพานมาใส่นะครับ แต่ก่อนที่จะใส่ก็เอาจระบี ทาทาแกนมันก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความ ลื่นนะครับ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวบังคับทิศทางลมมาใส่นะครับ มันจะมีสลักอยู่สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ ใส่ให้มันตรงสลักแล้วครับ ให้มัน กดแล้วให้มันล็อกกันนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เอา ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ กดลงไปเฉยๆ ก็อย่างนี้นะครับ นำสปริงตั้งสายพานมาใส่นะครับ ก็เกี่ยวรูนี้นะครับ แล้วก็มาล็อกกับตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เอาไว้ ปรับตั้งสายพานตรงนี้นะครับ แล้วก็ connect สายระหว่างมอเตอร์ capa แล้วก็ สายที่มาจากเมนบอร์ดนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ฝา ครอบด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย มันจะมีล็อกของมันหน่อยๆ นี่ครับ เมื่อเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะ ยกไปใส่ในถังทั้งชุดเลยนะครับ ก็คือถังจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ คว่ำถังลงมาแล้วก็ นำตัวนี้ ยกไปใส่นะครับ ครับเราก็จะนำ ชุดที่เราประกอบไว้เมื่อกี้นะครับก็ยกใส่ถังเลยนะครับ มันจะมีขอบ ของมันนะครับก็ให้ใส่ ลงขอบมันเลยนะครับ ก็จะลงได้พอดีเดี๋ยวเราก็จะ ยึดน็อต มอเตอร์จากด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็ไล่ยึดน็อต ฝาด้านบนนะครับ ครับก็ตำแหน่งของน็อตฐานมอเตอร์ก็จะมีอยู่สี่ตัวนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่สองรูนี้ไม่ใช่นะครับ ก็เราก็ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ใส่ไปก่อน ก็ถ้ามันไม่ตรงรูก็ ขยับขยับมอเตอร์ด้านในนะครับ งั้นเราก็ใช้ประแจ ประแจอัดกรวดเข้าไปนะครับ ตึงๆมือก็พอนะครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปใส่น็อต ด้านหน้าต่อนะครับ ครับเมื่อเราตั้งถังขึ้นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ น็อตทั้งหมดนะครับก็จะใส่ฝานี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ ฝาครอบสวิตช์ประตูนะครับก่อนอื่นก็ เดี๋ยวเราใส่ ฝาครอบสวิตช์ประตูก่อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับจะมี ล็อกมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับ ลงไปแล้วกด แล้วก็ใส่น็อต น็อตที่เราใส่นี่ก็แค่ประคองประคองไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย มา อัดกวดกันทีหลังนะครับ แล้วก็จะเอาฝา มาใส่ตรงบานมันนะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมี เขี้ยว บนล่างลงไปอย่างนี้นะครับ เอาลง มาได้แล้วก็ ใส่น็อตไปเลยนะครับ เราก็เอาน็อตมาใส่ตาม ตำแหน่งของเขานะครับ จากนั้นก็ ขันน็อตให้ตึงเลยนะครับ ก็เริ่มจากบานก่อน เมื่อเสร็จแล้วก็ลองเช็คดูนะครับว่ามันยังไง มันโอเคไหม ก็ถือว่าโอเคนะครับ แน่นหนา นี่ก็เอาฟิลเตอร์ใส่ไปก่อนได้เลย ครับเดี๋ยวเราก็จะเอา จะชุดแผงวงจรคำสั่งเนี่ยครับ มาใส่กับ connect สายที่เรา เอาออกมาอย่างนี้นะครับก็ก่อนหน้านั้นก็ได้ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ก็ใส่ไปตามตำแหน่งมาเลยนะครับ อันใหญ่ก็ใส่อย่างนี้นะครับ ชิดฝั่งนู้น กดลงไป สายสีเทา ใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันเล็กดำนี่ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวมีตำแหน่งของเขาอยู่เราใส่ ส่วนสองเส้นนี้ก็จะเป็นสายสวิตช์นะครับ ก็ สีขาวก็ใส่ฝั่งนี้นะครับ น้ำตาลก็ฝั่งนี้นะครับ ได้แล้วแล้วก็ เอาเขี้ยวทั้งสี่เขี้ยวเนี่ยให้ลงรูแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็จัดระเบียบสายให้ดีนะครับ แล้วก็ประกอบดันเข้าไป ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวขันน็อต ซ้ายขวานี่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะนำถัง อบไปใส่ในตัวเครื่องนะครับก็คือ เราจะเอาตรงขอบ ของถังอบนะครับ ให้ลงไปกับ ร่องตรงนี้นะครับ ต้องให้มันพอดีนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เลยนะครับ ก็เล็งตำแหน่งให้มันดีๆแล้วก็คือ สามารถมองผ่านรูที่เขาเจาะเจาะไว้อย่างนี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ลงร่องแล้วนะครับ ครับวิธีใส่สายพานนะครับก็ตอนแรกเราจะ ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็ให้เราออกออกออกก่อนได้นะครับ กดสปริงออกมา ดึงลูกรอกออกแล้วก็ ดันมอเตอร์มาทางด้านซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็คล้องสายพานไปที่ถัง คล้องสายพานแล้วก็ เอาตำแหน่งที่เป็นร่องฟันนะครับเกี่ยวกับที่มอเตอร์ก่อนนะครับ เกี่ยวให้มันตรง แล้วเราก็ นำลูกรอกมาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็พลิกมอเตอร์มาด้านนี้ แล้วเราก็เอาสปริงมาเกี่ยว จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือดันนิดๆมาเกี่ยวกับอีกขาด้านล่างก็อย่างนี้นะครับลักษณะแล้วเดี๋ยว เราก็จะจัด ตำแหน่งสายพานให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ครับ แล้วต่อไปก็จะเอา สายไฟ เอ ซี มาใส่ในช่องนี้ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ เอาสายไฟ เอ ซี มาต่อกับเครื่องนะครับ ส่วนนี้เป็นสายของฮีเตอร์นะครับ แล้วก็ connect เข้าไป ครับแล้วก็ยึดสายกาวกับโครงเครื่อง ครับต่อไปก็จะ มาใส่ลูกปืน ที่อยู่ด้านหลังฝาหลังนะครับก็ของเดิม เขาก็จะแตกละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ของใหม่นะครับลักษณะลูกปืนเขาก็จะมี ในส่วนแกนกลางเขาก็จะเป็น ยืดออกมานะครับ ก็ เวลาเราใส่ก็ ทาจระบีสักนิดหน่อยนะครับเพื่อหล่อลื่นนะครับ ตรงนี้มันจะเกิดการเสียดสีได้เยอะ ไม่ต้องเยอะนะครับเอาประมาณ แล้วเราก็ วางลงไปที่เดิมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาฝาประกับของเขาครับ ไปใส่ลงไป ใส่ในตำแหน่งเดิมเลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ สามตัว โอเคก็ จะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ จะนำไปประกบกับ ตัวด้านหลังนะครับของถังนะครับ ครับก่อนที่จะเอาฝาครอบไปปิดด้านหลังนะครับก็ จะใส่ ท่อระบายลมออกก่อนนะครับก็ ให้เราร้อยไปทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับก็ให้หมุนล็อกไปตามเขี้ยวเลยนะครับ นี่ก็ล็อก อย่างนี้นะครับ ก็อยู่แล้วครับ ครับจากนั้นเราก็จะนำไปประกบ ด้านหลังนะครับ ครับก็หลังจากนั้นเราก็จะเอา ฝามาครอบนะครับ ก็เราก็เอาสายไฟ เอ ซี มาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ หาตำแหน่งของรู ถัง อบให้เจอนะครับ แล้วเราก็ ใส่ไปตรงแกนเลยนะครับ ขยับขยับ เราก็จะเอาน็อตมาล็อกแกนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขันน็อตไล่ตามไปข้างๆนะครับ ครับหลังจากที่จัดระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ ไล่ไขน็อตตามโครงนี้ให้หมดเลยนะครับ ครับก็สำหรับแกนกลางตรงนี้ครับก็จะใส่น้ำยาล็อกเกลียวเบอร์นี้นะครับ กันน็อตคลายนะครับเอาลงไปก่อน ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอประมาณ งั้นเราก็ใส่แหวน สปริง แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะใช้บล็อกเบอร์สิบสามตัวขันอัดเข้าไปนะครับ ก็แค่ตึงมือพอ อันนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นแล้วก็เอา ฮีเตอร์มาใส่นะครับก็เอาสายมา ใส่ connect ไปเลยนะครับ ก็กดลงไป ตามร่องตามเขี้ยวมาเลยนะครับ มันก็ใส่ลงไป ระวังสายไฟในส่วนนี้จะบาดกระถังนะครับ แล้วก็ ขันน็อตไปเลย สองตัวนะครับ ก็เอาฝาครอบด้านหลังมาใส่นะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดให้หมดทุกตัวเลยนะครับ ฝาครอบด้านหลังจะมีสองตัวนะครับ ก็ใส่ให้มันตรง รูน็อตนะครับ วางอันนี้ไปก่อน แล้วค่อยวางแผ่น พลาสติกครอบอีกทีนะครับ ครับแล้วก็ขันน็อต รอบๆหมดเลยนะครับหลายตัวเลย ก็เอาฝาครอบด้านบนมาใส่ก็จะมีสลักอยู่สามตัวนะครับก็ใส่ตรงรูเลยเลยครับ ก็ ดันเข้าไปแล้วก็ อย่างนี้ก็ลงร่องแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตด้านหลังซ้ายขวานะครับ ครับก็หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา เทสฟังก์ชันกันนะครับว่าทำงานได้ปกติไหมครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลย ก็อันนี้ก็จะ test ในโหมดอ่า airing นะครับก็คือ แค่ ให้มอเตอร์มันหมุนเฉยๆนะครับก็จะ เช็คว่ามันมีเสียงดังอะไร หรือผิดปกติหรือเปล่าก่อนนะครับ ก็ กดสตาร์ทไปนะครับ ครับก็จะสังเกตได้ว่า เสียงก็ จะนิ่งเงียบไปเลยนะครับก็จะมีแต่เสียงที่เครื่องเขาทำงานนะครับ ก็ในโหมดนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวลองในโหมดที่เป็นฮีเตอร์นะครับ กดหยุดก่อน แล้วก็ตั้งไปก็จะตั้งไปที่ low heat นะครับเอาแค่ test เฉยๆนะครับ ครับ low heat แล้วก็ start นะครับ จะ test แป๊บเดียวนะครับดูว่า ฮีเตอร์มันทำงานหรือเปล่าแต่ก่อนหน้านั้นผมวัด เช็คค่าของฮีเตอร์แล้วครับก็คือฮีเตอร์มันไม่ขาดนะครับก็แสดงว่าถ้ามันปกติภายในเครื่องต้องร้อนอุ่นๆนะครับ ครับเดี๋ยวจะ กดหยุดนะครับแล้วก็จะเช็คว่าในถังมันมีความ ร้อนมีความอุ่นไหมนะหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็ มีความอุ่นนะครับ ก็ถือว่า ปกติโอเคนะครับเดี๋ยว ก็เครื่องนี้ก็จะนำส่งลูกค้า ต่อไปนะครับ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ